สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นความวุ่นวายในปลายรัชกาลของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ประชาชนในกรุงธนบุรีอยู่ในความลำบากยากเข็ญเหลือประมาณ เกิดมีอาชีพเป็นโจทก์ฟ้องร้องต่อพระเจ้าแผ่นดิน ไม่ว่าฟ้องด้วยความจริงความเท็จ คนฟ้องก็มักจะเป็นคนถูกเสมอ และได้บำเหน็จความชอบจากทางราชการ เป็นเหตุให้คนพาลแกล้งใส่ความฟ้องร้องผู้อื่นกันทั้งแผ่นดิน ดังในพงศาวดารเล่าว่า มีผู้หากินกับการเป็นโจทก์มากกว่า สามร้อย คน ในสมัยกรุงธนบุรีก็มีนักฟ้องคดี นักร้องคดีค่ะ ซึ่งประเด็นก็มีอยู่ว่า ในจำนวนนี้เนี่ย มีพันศรีผู้ที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเคยโปรดให้เป็นขุนจิตรจูล และอีกคนชื่อพันลา ได้อวยยศให้เป็นขุนประมูลราชทรัพย์ สองคนนี้ชอบเป็นโจทก์ฟ้องคนเข้าไปทั่ว ชนิดที่แบบไม่เลือกหน้าเลยล่ะค่ะ เป็นเหตุให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินถูกเฆี่ยน และย่างไฟเสียชีวิตซะเป็นจำนวนมาก ตัวอย่างคดีในการฟ้อง เช่น บันทึกกรมหลวงนรินทรเทวี จดหมายเหตุความทรงจำว่ากรุงธนบุรี โดยเหตุการณ์นี้ประมาณว่าพันตรีพันลา ยื่นฟ้องว่าขุนนางและราษฎรที่ขายข้าวและเกลือลงสำเภา โยธาบดีจึงรับคำของผู้ฟ้องกราบทูลพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์จึงมีรับสั่งให้เร่งเงินที่ขุนนางราษฎรขายข้าวขายเกลือ โดยให้เฆี่ยนเร่งเงินเข้าท้องพระคลัง เหตุการณ์ครั้งนี้กรมหลวงนรินทรเทวีพรรณนาว่า ร้อนทุกเส้นหญ้า สัมมณประชาราษฎรไม่มีสุข ทุกเข็ญเป็นที่สุดในปลายแผ่นดิน แต่ถ้ามองจากผู้ที่อ่านการจ่ายภาษีให้หลวง ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง ต้องทำแต่การเรียกเก็บหรือการลงโทษรุนแรง และราคาที่ต้องเสีย รายละเอียดตรงนี้ในบันทึกกลับไม่มี ทำให้ศึกษาเพื่อให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะโยนความผิดให้พระเจ้ากรุงธนบุรี มันคงไม่ได้ เพราะหลักฐานรายละเอียดมันน้อยเกินไปนั่นเองค่ะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่ง เขียนเพียงสั้นๆในช่วงปลายรัชกาลพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งเล่าให้เห็นถึงสถานการณ์ภายในกรุงดังนี้ว่า ความโหดร้ายทารุณนี้ มีผลให้ชาวพระนครเดือดร้อนทั่วหน้า ที่อพยพหนีไปอยู่ตามป่าตามดงก็มีมาก ผู้ที่มีใจกล้าก็เริ่มคิดรวบรวมสมัครพรรคพวก ตั้งตนเป็นใหญ่ และประเด็นสุดท้ายที่เราจะพูดกันในวันนี้ เหตุการณ์เริ่มเกิดจากในกรุงศรีอยุธยา ซึ่งตอนนั้นเรียกกันว่ากรุงเก่า เราย้อนกลับไปสักนิดเพื่อความเข้าใจของท่านผู้รับชมและรับฟังนะคะ ในช่วงก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในตอนที่พม่าเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยานั้น ชาวบ้านได้ฝังทรัพย์ซ่อนไว้ในดิน ก่อนหลบหนีออกจากเมือง เมื่อสงครามเสร็จสิ้น ใครรอดชีวิตมาได้ ก็กลับมาขุด ส่วนคนที่ตายหรือสูญหายไป และถูกจับไปอังวะ ก็มีเป็นจำนวนมากมาย จึงมีขุนนางชื่อพระยาวิชิตนรงค์ ประมูลขอกรรมสิทธิ์ เป็นผู้มีอำนาจ ขุดทรัพย์สมบัติที่ไม่มีเจ้าของ และส่งเงินหลวง ปีละห้าร้อยชั่ง พระยาวิชิตนรงค์ คงมีความโลภ หรือไม่สามารถขุดหาทรัพย์สมบัติได้เพียงพอ จึงส่งลูกน้อง เที่ยวกดขี่ข่มเหงชาวบ้าน บังคับให้ยกทรัพย์สินเงินทองแก่ท่าน ซึ่งพอทำไปมากๆก็เจอตอค่ะ เพราะมีทั้งคนที่ยอมมอบให้โดยดี เพราะเกรงกลัวกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมมอบให้ แถมต่อสู้ขัดขืน มันก็เลยเกิดจลาจลในกรุงเก่า มีการรวมพวกเข้าปล้นผู้รักษากรุงเก่า พระยาวิชิตนรงค์และบุตรชายถูกฆ่าตาย ถูกเผาไปพร้อมกับบ้าน ทำให้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี สั่งให้พระยาสรรค์นำทหารไปปราบจลาจล ซึ่งต่อมาก็นำไปสู่เหตุการณ์กบฏพระยาสรรค์และการยึดอำนาจของเจ้าพระยาจักรีในที่สุดแต่สิ่งที่เรานำมาเล่าในวันนี้ก็ยังเป็นเพียงบางประเด็นเท่านั้นค่ะ ยังมีเรื่องเกี่ยวกับข้ออ้างในการเข้ายึดอำนาจพระเจ้ากรุงธน เช่น ในบันทึกตอนหนึ่งที่กล่าวว่าตัวเป็นเจ้าแผ่นดิน ใช้เราไปกระทำการสงคราม ได้ความลำบาก กินเหงื่อต่างน้ำ เราก็อุตสาหะ อาสากระทำศึกมิได้อาลัยแก่ชีวิต คิดแต่จะทำนุบำรุงแผ่นดินให้สิ้นเสี้ยนหนาม จะให้สมณพราหมณ์อาจารย์ และไพร่ฟ้าประชากร อยู่เย็นเป็นสุขสิ้นด้วยกัน ก็เหตุไฉนอยู่ภายหลัง ตัวจึงเอาบุตรภรรยามาจองจำทำโทษ แล้วโบยตีพระภิกษุสงฆ์ และลงโทษแก่ข้าราชการและอาณาประชาราษฎร เร่งเอาทรัพย์สินโดยพลการ โดยหาความผิดมิได้ กระทำให้แผ่นดินเดือดร้อนทุกเส้นหญ้า แต่อย่างที่ทุกท่านรู้กันดี ในทุกบันทึก ทุกหลักฐาน ก็ย่อมมีฝักมีฝ่าย เหตุนี้เองค่ะ เราก็พึงศึกษาประวัติศาสตร์อย่างมีสติ และก็เรียนรู้ความผิดพลาดในอดีต เพื่อเป็นคติเตือนใจของเหล่าอนุชนรุ่นหลังต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ